สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ ขนมหวานของเราวันนี้เป็นบัวลอยช็อกโกแลตสอดไส้ช็อกโกแลตลาวาค่ะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากบัวลอยของไทยๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเรานำมาปรับเปลี่ยน โดยตัวแป้งเนี่ยเราก็จะเพิ่มผงโกโก้เข้าไป แล้วก็มีไส้ด้านในเป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำกะทิจากเดิมเป็นน้ำกะทิเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นนมสดค่ะ เมนูนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียว 120 กรัมค่ะ แป้งมัน 20 กรัม ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ช็อกโกแลต อันนี้วันนี้เราใช้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ ถ้าหากว่าใครจะเปลี่ยนเป็นใช้ช็อกโกแลตบาร์ก็ได้ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่จะใส่นะคะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ นมสดหรือว่าจะเป็นนมข้นจืดก็ได้นะคะ 200 มล.ค่ะ แล้วก็สุดท้ายน้ำเปล่า 100 มล.ค่ะ หลักๆเนี่ยก็จะมีส่วนผสมเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มจากทำตัวแป้งบัวลอยกันก่อนนะคะ เราจะผสมผงโกโก้เข้าไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ เมื่อคนจนเขาเริ่มเข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่น้ำผสมลงไปค่ะ น้ำเนี่ยเรากำหนดไว้ 100 มล.นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็คอยสังเกตดูว่าถ้าหากว่าแป้งแฉะเกินไปก็สามารถเติมแป้งเพิ่มได้นะคะ หรือว่าถ้าแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ อันนี้ก็ ใช้สัมผัสเอาค่ะ คนไปสักพักนะคะ เราก็รู้สึกตัวค่ะว่าเราลืมใส่แป้งมัน จริงๆแล้วแป้งมันเนี่ยน่าจะผสมลงไปพร้อมกับตอนที่เราผสมผงโกโก้นะคะ อันนี้เราลืมค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ใส่ตามลงไป แล้วจากนั้นก็ ใส่น้ำลงไปต่อนะคะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีค่ะ ลักษณะของแป้งที่ดีเนี่ยจะต้องเหมือนดินน้ำมันนะคะ เวลาที่เรานำมาปั้นเนี่ยเขาจะต้องไม่ แฉะจนเกินไป หรือว่าจะไม่ต้องไม่แห้งจนเกินไป เวลาปั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้แป้งแตกได้นะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะต้องพอดีพอดีค่ะ ตอนนี้เราก็คนผสมแล้วก็นวดจนแป้งเนี่ยได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ลักษณะของแป้งเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะมาปั้นแป้งบัวลอยกันค่ะ ก่อนที่เราจะปั้นแป้งเนี่ย ภาชนะที่เราจะใช้ใส่แป้งบัวลอยที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ ให้เราโรยด้วยแป้งข้าวเหนียวก่อนเพื่อให้เป็นแป้งนวลนะคะ เวลาที่เราวางลงไปบนภาชนะเนี่ยเขาจะได้ไม่ติดภาชนะนะคะ โรยแป้งเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มปั้นบัวลอยกันค่ะ เราจะแบ่งแป้งออกมานะคะ แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆ จากนั้นก็แผ่เขาออกให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็วางช็อกโกแลตชิพหรือว่าช็อกโกแลตบาร์ที่เราหั่นชิ้นลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อตัว ช็อกโกแลตเนี่ยให้มิดด้วยแป้งบัวลอยของเรานะคะ ต้องห่อให้มิดเลยนะคะ อย่าให้มีรอยรั่วหรือว่ารอยแตก ไม่อย่างนั้นเวลาที่เรานำไปต้มเนี่ย ลาวาของเราจะไหลออกมาด้านนอกหมดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากได้แป้งหนาก็ปั้นให้หนา ใครอยากได้แป้งบางก็แผ่ให้เขาบางหน่อยนะคะ ปั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าชอบช็อกโกแลตมากเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปเยอะๆได้เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบอกนิดนึงว่าต้องระวังเลี่ยน ตัวช็อกโกแลตด้านในของเราเนี้ยเราใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เขามีความขมๆ ซึ่งตัดกับตัวนมที่ออกรสหวานน้อยๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเข้ากันมากๆเลย ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเตรียมนำบัวลอยของเราเนี่ยไปต้มกันค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำนะคะ ด้วยไฟปานกลางค่ะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ พอน้ำเริ่มร้อนๆเดือดๆแบบนี้เนี่ย เราก็ใส่แป้งบัวลอยของเราลงไปต้มได้เลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าบัวลอยของเราเนี่ยจะสุกดีแล้วก็ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะคะ ระหว่างที่ต้มก็พยายามคนนิดนึงนะคะ เผื่อว่าแป้งบัวลอยเนี่ยเขานอนก้นแล้วติดกับก้นหม้อบางทีก็อาจจะทำให้ บัวลอยของเราไหม้ได้ก็ได้นะคะ ต้มมาระยะหนึ่งเนี่ยบัวลอยเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถือว่าเขาสุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นจากน้ำได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพักในส่วนของแป้งบัวลอยเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำตัวนมสดกันค่ะ เทนมสดลงไปในหม้อนะคะ แล้วจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อย่างที่บอกว่าน้ำตาลทรายสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานมากเนี่ยก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีก ถ้าหากว่าใครชอบหวานน้อยเนี่ยก็สามารถลดจากอัตราส่วนที่เราให้ไปได้นะคะ ตั้งไฟด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลทรายของเราเนี่ยจะละลายดีแล้วก็เข้ากันดีกับนมนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็คนจนเขาละลายดีแล้ว แล้วก็ชิมรสชาติได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ โดยที่เราไม่ต้องรอให้เขาเดือดจัดหรือว่าอะไรนะคะ เอาแค่น้ำตาลทรายละลายหมดเนี่ยเราก็สามารถนำไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำนมเนี่ยมาราดลงไปบนแป้งบัวลอยแบบนี้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูบัวลอยช็อกโกแลตสอดไส้ช็อกโกแลตลาวาของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายค่ะ แล้วก็สามารถนำไปเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้นะคะ หลายๆคนพ่อแม่ลูกมาช่วยกันปั้นบัวลอยเนี่ยก็น่าจะสนุกไปอีกแบบนะคะ ถือเป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ